สวัสดีครับผมนายอภิรักษ์ คงราช
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวรักษ์โกสัตโพ
สวัสดีครับผมนาย JIRASAK บุญรักษ์ครับ
การศึกษาหมายถึงอะไร
การศึกษา การศึกษาหมายถึงกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของคนและสังคม โดยถ่ายทอดความรู้ผ่านการฝึก การอบรม การสืบสานทางวัฒนธรรม การสร้างสรรค์ การจัดสภาพแวดล้อมทางสังคม การจรรโลงการศึกษาทางด้านวิชาการ เพื่อให้บุคคลนั้นได้มีการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตค่ะ
ปัญหาทางการศึกษา
สำหรับปัญหาด้านการศึกษานะครับ พบว่าเด็กและเยาวชนขาดเรียนบ่อยออกกลางคัน แล้วก็ไม่มีไม่เรียนต่อในระดับระดับที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่มีทุนในการเรียนต่อครับ แล้วก็ไม่มีงานทำเพราะว่าเรียนกันไม่จบนะครับ
สถานการณ์ทางการศึกษา
สถานการณ์ที่เป็นปัญหาและมีส่วนสำคัญที่ทำให้เด็กไม่ได้เรียนต่อได้แก่ หนึ่ง ระดับการเรียนสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้น สอง การศึกษาระดับสูงยังไม่ตอบโจทย์เด็กที่มีความหลากหลาย สาม เด็กไม่มีต้นแบบโรลโมเดลที่ประสบความสำเร็จจากการศึกษา และเป้าหมายในการเรียนต่อ
กิจวัตรความดีเจ็ดข้อ กิจวัตรความดีข้อที่หนึ่ง รักษาศีลห้า
กิจวัตรความดีข้อที่สองนะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิครับ
กิจวัตรความดีข้อที่สามนะครับ จัดเก็บห้องนอน
กิจวัตรความดีข้อที่สี่ จับดีคนรอบข้าง
และกิจวัตรความดีข้อที่ห้านะครับ มีวาจาสุภาษิตครับ
กิจวัตรความดีข้อที่หกนะครับ บำเพ็ญประโยชน์
และกิจวัตรความดีข้อที่เจ็ด ชั่วโมงสุขจริงหนอค่ะ ค่ะ จากกิจวัตรความดีทั้งเจ็ดข้อที่กล่าวมา เราสามารถนำกิจวัตรความดีในข้อที่หก คือบำเพ็ญประโยชน์ มาใช้ในการมาใช้ในหัวข้อปัญหาที่พวกเราได้กำหนดขึ้นมาค่ะ คือปัญหาด้านการศึกษา ก็คือเด็กนักเรียนไม่ค่อยจะมาเรียน มีภาวะการติดเกมค่ะ
สำหรับวิธีแก้ปัญหานะครับ เราควรจัดกิจกรรมให้น้องๆได้ทำร่วมกัน และไม่ติดเกมจนเกินไป ควรมีกิจกรรมยามว่างให้ทำ แล้วก็แล้วก็ควรมี พวกกิจกรรมกีฬากีฬาสีกีฬาสีภายในพวกนี้ครับ จะได้ ร่วมกันร่วมสนุกแล้วก็รักสามัคคีกันครับ
ปัญหาทางการศึกษาที่พบได้ในปัจจุบัน
สาเหตุที่นักเรียน ไม่ค่อยมาโรงเรียนนะครับ เพราะว่า โลกโซเชียลทุกวันนี้มัน มันแพร่กระจายนะครับ นักเรียนติดเกมเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้นอนหลับดึกนะครับ แล้วก็ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ มันก็เป็นปัญหาหลักของโรงเรียน แล้วก็เป็นปัญหาหลักของด้านการศึกษาเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
แนวทางในการแก้ปัญหาด้านการศึกษา
แนวทางการแก้ปัญหาสำหรับเด็กที่ไม่ค่อยชอบมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ในความคิดของครูนะคะ ครูว่าอาจจะมีสาเหตุมาจากปัจจุบันนักเรียนติดเกมติดอะไรอย่างนี้ แล้วก็นอนดึกทำให้ตื่นสายไม่อยากมาโรงเรียน แนวทางในการแก้ปัญหาก็คือ เออเราต้องคุณครูต้องปลูกจิตสำนึกว่าเออการเรียนมันมีประโยชน์เพื่อที่จะให้นักเรียนขยันตั้งใจมาโรงเรียนนะคะ ซึ่ง จากการที่เราทำเจ็ดกิจวัตรความดีเนาะเราก็จะรู้ว่าเออเราเป็นเด็กมีหน้าที่อะไร เด็กก็ควรจะทำหน้าที่ของตัวเองให้มันสมบูรณ์แบบก็คือหน้าที่ของเด็กมีหน้าที่ตั้งใจเรียนก็คือต้องตั้งใจเรียนนั่นเลยค่ะ
ครับ
ความสำคัญทางการศึกษา
ครับผมหากเราพูดถึงความสำคัญของการศึกษาครับมีคนเคยกล่าวไว้ว่าการศึกษาคือการพัฒนาชีวิตครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเราชีวิตของประเทศชาติ ชีวิตของโลกใบนี้ครับและก็มีนิเทศที่สำคัญคือการศึกษาหากเราเปรียบเสมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน การศึกษาจะเปรียบเสมือนกับหลอดไฟที่ให้แสงสว่างครับ ที่ใดมีหลอดไฟที่นั่นย่อมมีแสงสว่างตามมาครับ ดังนั้นการศึกษาจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้นะครับ สังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เริ่มมีเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาหากเรายังไม่มีการศึกษา ก็ยากที่เราจะพัฒนาประเทศชาติของเราให้ทัดเทียมกับอาณาประชาประชาราษฎร์หรือว่าในประเทศใกล้เคียงเราครับ
ปัญหาที่พบเจอและแนวทางแก้ปัญหา
เป็นเพราะว่าเด็กบางคนนะคะ ออกตอนกลางคืนค่ะ ติดเพื่อนติดเหล้าหรือว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนกับครูหรือว่าวิชาที่ไม่อยากเรียนค่ะเลยทำให้เด็กเหล่านั้นขาดเรียนค่ะ
พอจะมีแนวทางแก้ปัญหาไหมคะ
เอ่อเราก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเด็กก่อนเลยค่ะว่าสามารถปรับตัวเองได้ไหมแบบไม่ออกกลางคืนไม่ดื่มเหล้าหรือว่าแบบนานๆทีไปก็ได้ค่ะ หรือว่าเอาแค่แบบวันหยุดก็ได้ค่ะ
อ่ะจบตรงนี้เองนะขับรถไปด้วย